สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ dungeon ใหม่นะครับ ก็คือ อ่าเป็น dungeon เอ่อคล้ายๆดัน raid นะครับ เป็น เป็นดันแยกของบอสหนึ่ง raid อีกานะครับ จะเป็น อ่าชื่อดันอรุณแห่งเกาะวิหารคันดานะครับ หรือเขาคนในเซิร์ฟก็จะเรียกกันว่ากบขาวนั่นเองนะครับ สิ่งที่จะได้จากดันนี้ก็ก็คือนะครับ สิ่งที่คาดหวังเลยก็คือขนอีกานะครับ เนี่ยนะครับ มันจะ ได้จาก กล่องแล้วก็ได้จาก quest เขียวข้างในนะครับ เวลาเราตีบอสเสร็จนะครับ มันจะมี quest เขียวให้เรารับนะครับ ส่วนถ้าใครที่ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ลงเลยนะครับ ในในหนึ่งสัปดาห์นะครับ จะลงได้หนึ่งครั้ง มันจะรีวันพุธนะครับ ให้เรามารับ quest กับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ตัวทางขวามือสุดเลย จะเป็นตัวเดียวกันกับที่รับ quest อีกานะครับ เมื่อรับเสร็จแล้วนะครับ เราก็ รวมปาร์ตี้นะครับ แนะนำให้อย่างน้อย สาม คนนะครับ สามถึงสิบสอง คน ทำไมถึงให้ลง สาม คนอย่างน้อย เพราะว่า มันจะมี phase ที่ต้องไปแยกกันขัดลูก สาม ตัวนะครับ มันจะถ้าถ้าเราขัดลูกไม่ครบ มันก็จะระเบิดห้องนะครับ ทำให้ตายกัน ไม่ผ่านนะครับ แล้วทีนี้ขนอีกาที่เราได้มาเรามาทำอะไรเนี่ยครับ เอามาแลกของกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับ เนี่ย ก็จะมีในส่วนของแลกโชชิวอีกา นะครับ มีส่วนถ้ายังไม่เคยผ่านอีกาเลยนะครับ มันจะแลกได้แค่ส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองนะครับ แต่ถ้า ไปผ่านบอสหนึ่งแล้วก็จะสามารถแลกส่วนที่สามและส่วนที่สี่ได้นะครับ แล้วเมื่อเราแลกครบสามชิ้นนะครับ เราก็เปิดใส่ ไปสามแผ่นก่อนนะครับ เพื่อเอาผล ผลเซตสามชิ้นนะครับ ตรงนี้ ขนอีกานะครับ ไม่สามารถส่งให้ระหว่างตัวละครได้นะครับ แต่ว่ากล่อง กล่องโชชิวเนี่ยสามารถส่งได้นะครับ สำหรับใครที่มีตัวรองนะครับ ก็เอาตัวรองมาลง กบขาวนะครับ แล้ว อ่าแลกของโชชิวส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองส่งมาให้ตัวหลักก็ได้นะครับ เนี่ย เพราะว่า ถ้าถ้าตัวรองเรายังไม่ได้ลงผ่านอีกา มันก็จะแลกส่วนอื่นยังไม่ได้นะครับ เราก็แลกส่วนหนึ่งส่วนสองมาส่งมาให้ตัวหลักได้ แล้วก็ ส่วนตัวหลักเราก็เก็บสะสมนะครับ เอามาแลกส่วนอื่นๆนะครับ เมื่อเราลงผ่านแต่ละบอสนะครับ ส่วนที่ห้า ก็ต้องไปตีบอส ใน raid อีกาให้ผ่านก่อนนะครับ สำหรับวิธีการลงนะครับ ก็จะคล้ายๆกันกับบอสหนึ่งใน raid อีกาเลยนะครับ แต่ว่า อ่า buff มันจะไม่มีการที่เพื่อนเราจะมาส่ง buff ให้นะครับ เราจะต้องตี buff เองเหมือนเหมือนแท้งเลยนะครับ buff ก็คือตีเอา ตีเอาของใครของมันนะครับ เมื่อเราติดพิษก็หันไปดูรอบๆห้องนะครับ มันจะมีไอ้ตุ่มแดงๆคล้ายๆดอกเห็ดนะครับ ก็ไปตีมาหนึ่งที เราก็จะได้ buff ต้านพิษมานะครับ แล้วก็เมื่อลูกน้องเกิดนะครับ ก็ให้ แยกย้ายกันไปขัดลูกน้อง แล้วก็กลับมาตีบอสเหมือนเดิมนะครับ รอดูว่าเมื่อไหร่ที่เราติดพิษอีกครั้ง เราก็ค่อยไปตีอ่าเห็ดเพื่อล้างพิษอีกรอบนะครับ ถ้าหากว่าเรายังไม่ติดพิษนะครับ ระวังอย่าไปตีโดนดอกเห็ดนะครับ เพราะว่าถ้าเราได้ รับ buff ซ้ำเนี่ยครับ เราจะตายทันทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอหาที่ก่อนสักครู่นะครับ ในส่วนของสถานที่ที่จะมาลงดันนะครับ ก็จะ อ่าอยู่ใน ส่วนของเกาะเวหาคันดานะครับ แมปล่างสุดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ วาร์ปล่างเลย วาร์ปมาตรงนี้แล้วก็ไปรับ quest ก่อนนะครับ รับ quest ตรงนี้ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ
파 티 지 원자가 있습니다.
จะมีมอน ให้ตีอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ เนี่ยมอนตัวนี้ เมื่อตีเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเกิดวาร์ปแดงตรงนี้นะครับ ให้เรา วาร์ปไปใกล้ๆบอสได้เลย เมื่อวาร์ปมาแล้วนะครับ ให้แยกย้ายกันไปตีลูกน้องสี่ตัวนะครับ ตรงนี้แล้วเมื่อตีครบสี่ตัวแล้วนะครับ มันจะเปิดวาร์ปแดงทุกจุดให้วาร์ปมาหาบอสนะครับ อ่า แล้วก็แยกย้ายกันไปตี ลูกน้องมัน ลูกน้องมันตีไม่ยากนะครับ ตีแป๊บเดียวก็ตายนะครับ ตีคนเดียวก็ได้ เสร็จแล้วก็ย้ายไปตีตัวต่อไปนะครับ โอเค เพื่อนตีหมดแล้วก็จะมีวาร์ปแดงให้ไปนะครับ เมื่อตีบอสไปสักพักนะครับ บอสจะเรียกลูกออกมาสามตัวนะครับ ให้แยกย้ายกันไปขัดนะครับ บอสจะเกิดรอบๆด้านนอกเนี่ยนะครับ อยู่ข้างๆกันกับเห็ดเลย นะครับ พอเราเริ่มตีไปสักพักนะครับ ก็จะมีดอกเห็ดนะครับ เกิดขึ้นมาแดงๆนะครับ แล้วเราก็จะติดพิษด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ สแต็กพิษ แล้วก็จะมีลูกเกิดนะครับ ให้ขัดลูกนะครับ แล้วก็ไปตีเอาเห็ดมา อ่า
파티원이 사망했습니다.
แล้วก็จะมีทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นสีม่วงๆ เป็นสแต็กกันพิษนะครับ อ่า ก็จะมีแค่นี้นะครับ ดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะโดนพิษตายนะครับ <laughs> อ่า เสร็จแล้วนะครับ quest เขียวก็จะได้รับเนี่ยครับ ขนกาแปด แปดอันนะครับ แล้วก็มีกล่องที่จะสุ่มของพวกนี้นะครับ อันนี้ผมลงไปแล้วรอบนึงนะครับ ของ quest ฟ้าผมก็เลยจะไม่ได้รับเพราะว่า quest ฟ้ามันรีทุกวันพุธนะครับ แล้วก็เมื่อเราลงแล้วนะครับ มันจะล็อกล็อกดันนะครับ เราไม่สามารถลงได้อีก นอกจากเราจะใช้ อ่า แผ่นรีนะครับ เรากดตัว P ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาดูที่ตรงผูกมัด dungeon นะครับ เนี่ย มันก็จะขึ้น ถ้าเราจะยกยกเลิกการผูกเราก็ต้องมีนี่ครับ แผ่นรี dungeon ของเกาะวิหารคันดานะครับ หนึ่งใบกับสิบโกนะครับ ซึ่งหนึ่งสัปดาห์นะครับ สามารถรีได้สามครั้งนะ เนี่ย ผมรีไปแล้วหนึ่งครั้งก็จะเป็นหนึ่งทับสาม ซึ่งแผ่นรีก็อยู่ใน เอฟ เก้า เลยครับ อ่า นี่ ใบละ สามพัน ไดมอนด์นะครับ ส่วนถ้าจะรีดันกานะครับ ต้องใช้แผ่นรีสิบใบนะครับ อ่า นี่เราก็จะได้ขนกามา แปด <coughs> แปด อันต่อหนึ่งการลงหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าใครจะ อ่า อยากจะ อยากจะได้ ขนกามาแลกโชชิว ไวๆนะครับ ก็ซื้อแผ่นรีมาลงนะครับ อ่า กล่องก็จะสุ่มได้นี้ครับ เป็น ของอัปเกรดอาวุธนะครับ ขั้นสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ